สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนแกะของขวัญปีใหม่ 2564 ทุกชิ้นจากรัฐบาลลุงตู่ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับเป็นประเพณีของรัฐบาลลุงตู่นะครับจะต้องหาของขวัญทีเด็ดดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับมีอะไรบ้างนะครับไปรับชมกันได้เลย ข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะครับประชาชาติธุรกิจออนไลน์แกะกล่องของขวัญปีใหม่ 2564 ทุกชิ้นจากรัฐบาลประยุทธ์ ข่าวของวันที่ 9 ธันวาคม 63 นี้นะครับ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของขวัญถือเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอโดยเฉพาะจากรัฐบาลผู้นำประเทศซึ่งทุกยุคทุกสมัยต้องจัดหนักจัดเต็มเอาใจประชาชนรัฐนาวาแห่งประยุทธ์ 2/3 เองก็เช่นกันสั่งการทุกกระทรวงทบวงกรมคิดมาตรการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ 2564 แก่ประชาชน ประชาชาติธุรกิจรวบรวมของขวัญปีใหม่ 2564 ทุกชิ้นจากรัฐบาลสู่ประชาชนคนไทยของขวัญชิ้นแรกนะครับเติมเงินในบัตรคนจน ของขวัญชิ้นแรกสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14 ล้านคน ซึ่งเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีรายได้น้อยจำนวน 500 บาทโดยขยายเวลาออกไปอีก 3 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2564 เงินจะเข้า 500 ในทุกวันที่ 1 นะครับก็คือ 1 มกราคม 1 กุมภาพันธ์แล้วก็ 1 มีนานะครับ ส่วนเงื่อนไขการใช้เงินก็เหมือนกับวงเงิน 200 กับ 300 บาทนะครับก็คือไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แต่เอาไปรูดซื้อสินค้าได้นะครับเพราะฉะนั้นใครได้ 200 ก็จะกลายเป็น 700 ใครได้ 300 ก็จะกลายเป็น 800 นั่นเองนะครับของขวัญชิ้นที่ 2 นะครับคนละครึ่งเฟส 2 ของขวัญชิ้นที่ 2 เป็นการกระตุ้นค่าใช้จ่ายโดยประชาชนออกครึ่งหนึ่งและรัฐบาลออกอีกครึ่งหนึ่งหรือโคเพซึ่งจาก 10 ล้านคนเพิ่มอีก 5 ล้านคนโดยจะได้รับวงเงินคนละ 3,500 บาท จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน 150 บาทต่อวัน ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังโดยมีระยะเวลาการใช้จ่ายตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2564 3,500 นี้ได้เฉพาะ 5 ล้านคนนะครับ ส่วน 10 ล้านคนที่เคยได้อยู่แล้วจะได้เพิ่มอีกแค่ 500 บาทนะครับ ส่วนผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งเฟส 1 ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเฟส 2 ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในวันที่ 16 ธันวาคม 2563 เช่นกัน ผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านในเฟส 1 ก็ลงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ของขวัญชิ้นที่ 3 นะครับช็อปดีมีคืน ของขวัญชิ้นที่ 3 เป็นการกระตุ้นการบริโภคของประชาชนในกลุ่มที่เสียภาษี โดยคืนภาษีสูงสุด 30,000 บาท มาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เหมาะกับผู้ที่มีรายได้สุทธิเกิน 500,000 บาท ซึ่งสามารถซื้อของในห้างที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือมีแผนที่จะซื้อของราคาสูงปลายปี โดยมีระยะเวลา 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 มาตรการนี้นะครับ ถ้าใครมีฐานะดีนะครับ สามารถใช้สิทธิ์ได้สูงสุดถึง 10,500 บาทนะครับ เรียกว่าในจำนวน 3 มาตรการนี้นะครับ มาตรการนี้ได้เงินมากที่สุด เงื่อนไขสำคัญในการรับสิทธิ์ของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้ง 3 โครงการ สามารถเลือกเข้าร่วมได้เพียง 1 มาตรการเท่านั้น ของขวัญชิ้นที่ 4 นะครับ เราเที่ยวด้วยกัน ของขวัญชิ้นที่ 4 เป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ จากผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่เปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ และกำหนดวันสิ้นสุดโครงการในวันที่ 31 มกราคม 2564 โดยขยายไปจนถึง 30 เมษายน 2564 ขณะนี้ยังสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com โดยรายงานล่าสุดพบว่าจำนวนสิทธิ์ยังคงเหลืออีกกว่า 1.8 ล้านสิทธิ์ และตอนนี้ล่าสุดนะครับ รัฐบาลเพิ่งจะเคาะค่าโรงแรมเพิ่มให้อีก 1 ล้านคืนนะครับ และเคาะเพิ่มสิทธิ์จากคนละ 10 คืนให้เป็นคนละ 15 คืนนะครับ ของขวัญชิ้นที่ 5 นะครับกำลังใจของขวัญชิ้นที่ 5 เป็นมาตรการสำหรับขอบคุณอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรืออสส และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต ที่ปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนการทำงานของทีมแพทย์พยาบาล ให้สามารถทำงานเชิงรุกควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 อย่างไรก็ตาม ระยะเวลาที่จะเปิดให้สมัครเข้าร่วมโครงการ และกรอกรายการนำเที่ยว มีกำหนดเสร็จสิ้นภายใน 15 ธันวาคมนี้เท่านั้น และนี่ก็คือของขวัญชิ้นที่ 6 นะครับ เป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย เรียกว่าเพิ่งจะได้รับการอนุมัติจากครม.สดๆร้อนๆเลยนะครับ ของขวัญชิ้นสุดท้ายมาตรการใหม่ล่าสุดจากรัฐบาล เป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศสำหรับผู้ที่อายุ 55 ปีขึ้นไป และต้องเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัด เฉพาะวันธรรมดา หรือเข้าพักในวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี ผ่านบริษัทนำเที่ยว โดยโปรแกรมการท่องเที่ยวต้องมีราคาขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 12,500 บาทต่อคน ต่อโปรแกรม ระยะเวลาการเดินทางไม่น้อยกว่า 3 วัน 2 คืน โดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบริษัทนำเที่ยวในลักษณะร่วมจ่าย ไม่เกิน 40% และก็ไม่เกิน 5,000 บาทต่อคน ทั้งนี้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน สามารถใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้เช่นกัน กรณีนี้ไม่เรียกว่าซ้ำซ้อนนะครับ ลุ้นของขวัญปีใหม่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เผย รัฐบาลโดยกระทรวงและหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ได้จัดเตรียมดำเนินโครงการ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนอาทิ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมไปถึงระบบการขนส่งการคมนาคมในช่วงปีใหม่ เพื่อที่จะทำให้เกิดการใช้จ่ายฟื้นฟูการท่องเที่ยวภายในประเทศ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหารือหลายมาตรการด้านเศรษฐกิจ การปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย และกฎระเบียบต่างๆ รวมทั้งกฎกระทรวงให้สอดคล้อง เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศรอบบ้าน ส่งเสริมการลงทุน และพัฒนาเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่เข้าใจและปฏิบัติได้จริงจัง โดยเฉพาะในเรื่อง e-government ด้วย นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังทบทวนถึงแผนการปฏิรูปประเทศ และแผนแม่บทต่างๆ พิจารณาแก้ไขเพิ่มเติม และติดตามความก้าวหน้า ซึ่งต้องใช้เวลา เพราะการบริหารราชการต้องรัดกุมรอบคอบ ถูกต้องตามกฎหมาย ยึดเจตนาบริสุทธิ์ในการดูแลประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งเริ่มต้นใหม่และขจัดปัญหาอุปสรรคเดิมที่มีอยู่ให้ได้โดยเร็วที่สุด ทั้งเรื่องเกษตร ที่ดิน อาศัยกลไกใหม่ที่จะตั้งเช่น คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือคทช สทนช และสำนักงานอื่นๆ นี่ก็คือของขวัญปีใหม่ทุกชิ้นจากรัฐบาลลุงตู่นะครับ ที่มอบให้กับประชาชนคนไทย ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ